สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปดูแหล่งเรียนรู้การตีมีดบ้านใหม่ หมู่ที่ 9 ตำบลตาลเดี่ยว ซึ่งเป็นสินค้าโอท็อปประจำตำบลตาลเดี่ยว ว่าจะมีกรรมวิธีในการผลิตหรือการทำมีด ยังไงขอเชิญไปชมได้เลยครับ สวัสดีครับ นี่นะครับเป็นอีกท่านหนึ่งที่ นับว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้านหรือว่าเป็นบุคคลสำคัญของตำบลตาลเดี่ยวของเราอีกท่านหนึ่งนะครับ คุณตามีชื่อว่าคุณตาลุนสอนหลวยอายุ 83 ปี เป็นผู้ที่สืบสาน วัฒนธรรมการตีมีดตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของคุณตาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งคุณตามี ความเชี่ยวชาญหรือว่ามีประสบการณ์ด้านการทำอาชีพการตีมีดยาวนานกว่า 40 ปี และได้รับคำแนะนำจากพัฒนากรอำเภอหล่มสักให้คำแนะนำและก่อตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ของตำบลตาลเดี่ยวอีกที่หนึ่งครับ ประวัติการประกอบอาชีพตีมีด คุณตาลุนสอนหลวย เริ่มฝึกการตีมีดกับพ่อตั้งแต่อายุ 10 ขวบ และหลังจากการแต่งงานมีครอบครัวแล้วจึงประกอบอาชีพตีมีดอย่างจริงจัง ซึ่งขณะนั้นอายุได้ 24 ปี ถึงฤดูการทำนาก็พักทำนาสลับกับการตีมีด และออกเดินเท้าพร้อมลูกหาบ เพื่อหาบมีดที่ผลิตออกไปจำหน่ายสู่หมู่บ้านทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์และต่างจังหวัด ต่อมาคุณตาลุนได้เป็นผู้ริเริ่มและก่อตั้งกลุ่มตีมีดบ้านใหม่หมู่ที่ 9 ในปีพ.ศ. 2528 ซึ่งเป็นผู้นำการผลิตคนแรกที่นำเครื่องตีมีดและอุปกรณ์การผลิตที่ทันสมัย มาใช้ในการผลิตรายแรกในอำเภอหล่มสัก แทนการใช้แรงงานคนเพียงอย่างเดียว ซึ่งเป็นงานที่หนักมากและสามารถผลิตมีดได้ปริมาณน้อย เป็นแบบอย่างให้คนอื่นในหมู่บ้าน ทำตามจนถึงปัจจุบันนี้
เครื่องที่ตีมีดอะแต่ก่อนไม่มีละ
โอ้เครื่อง แต่ก่อนใช้เป็นคน
แต่ก่อนบ่มีละบ่มีละของตานี่ สมัย รุ่นแรกเลยที่เอาเครื่อง ตีนี้มาคนแรกเลย ของจังหวัดเพชรบูรณ์แต่ก่อนบ่มีละ ไปดูงานดูหมด ลำปาง เป็นอาชีพบางไทร อยุธยา ลำปางแพร่ไป แก เอามาพัฒนาของตำบลของอำเภอ ตาเป็นคน นำเครื่องจักรมาคนแรกเครื่องที่ตีหกตี ไฟฟ้าก็บ่มีสมัยก่อนก็เอา
จากการเป็นช่างตีมีดที่มีประสบการณ์อันยาวนานกว่าใครในหมู่บ้านด้วยวัย 80 ปี ประกอบกับยังมีสุขภาพกายที่ยังแข็งแรง และมีสุขภาพจิตที่ดีเสมอ คุณตาจึงได้รับคำชื่นชมและเรียกขานจากอาจารย์และชาวบ้านว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้าน ปัจจุบันคุณตาลุนสอนหลวย ยังคงประกอบอาชีพตีมีดพร้อมกับดูแลกิจการด้วยตัวเองร่วมกับลูกๆหลานๆ มีการผลิตมีดแบบโบราณเพื่ออนุรักษ์ไว้และสืบทอด เพื่อให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษา ครับ คุณตาลุนสอนหลวยนะครับ นับว่าเป็นอีกหนึ่งท่านที่ท่านมีความรู้ในด้านการตีมีด และท่านยังเป็นปราชญ์ชาวบ้านที่ให้ความรู้แก่ชุมชนในด้านการดำเนินชีวิต หรือว่าการนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้ให้เป็นอาชีพหลัก และสามารถสร้างครอบครัวให้มีความสุขจากการทำอาชีพนี้จนสามารถส่งลูกๆของคุณตาเรียนได้จบได้เป็นครูเป็นตำรวจ จนเกิดความสำเร็จในชีวิต ต้องขอขอบคุณตาอีกครั้งนะครับ ที่ให้ความรู้และคำแนะนำเกี่ยวกับการตีมีดของบ้านใหม่หมู่ที่ 9 ตำบลตาลเดี่ยวของเราขอบคุณครับ